Sport on Tour by TAT สัปดาห์นี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดราชบุรีนะครับก่อนที่จะไปดูกีฬากันนะครับก็เริ่มต้นกันที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับเปิดตัวสู่นักท่องเที่ยวนะครับในปีพ.ศ. 2510 นะครับเป็นตลาดน้ำที่ถือว่าเป็น Miracle of Thailand เลยเนื่องจากว่าเป็นมหัศจรรย์วิถีชีวิตของชนบทไทยรูปแบบการค้าขายที่พายเรือค้าขายบนเรือใช้ชีวิตบนเรือเนี่ยแบบนี้โดยคลองดำเนินสะดวกเนี่ยได้สร้างขึ้นตามพระราชดำริของสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับโดยทรงเห็นว่าการคมนาคมในท้องถิ่นนี้เนี่ยไม่มีถนนที่เชื่อมกับอำเภออื่นส่วนมากก็จะใช้เรือเป็นพาหนะ ซึ่งคลองนี้นะฮะจะเชื่อมกับแม่น้ำท่าจีนและแม่น้ำแม่กลองพอขุดคลองนี้สำเร็จเนี่ยประชาชนทั้ง3จังหวัดเนี่ยก็คือสมุทรสงครามสมุทรสาครแล้วก็ราชบุรีเนี่ยสามารถที่จะติดต่อเชื่อมโยงเข้าด้วยกันได้โดยใช้เวลาขุดทั้งหมด2ปีในรัชกาลที่5ได้พระราชทานชื่อคลองว่าคลองดำเนินสะดวกตลาดน้ำนะครับจะเริ่มคึกคักตั้งแต่6โมงเป็นต้นไปนะครับไปจนถึงเวลาประมาณ11โมงที่พายเรือซื้อขายกันตลาดกลางเนี่ยก็จะปิดก็ประมาณบ่าย3โมงก็หมดแล้วนะครับก็ไปกันช้าๆหน่อยแล้วกันหลายๆอย่างสำหรับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็น เดินชมตลาดน้ำเลือกซื้อเลือกชิมอาหาร จากบนเรือนะครับที่พ่อค้าแม่ค้านำมาขายเนี่ยอีกวิธีหนึ่งก็คือการนั่งเรือชมบรรยากาศนะครับหรือว่านั่งชิมอาหารบนเรือได้ด้วยโดยจะมีเรือบริการนักท่องเที่ยวหลายๆแบบด้วยกันทั้งเรือพายแล้วก็เรือยนต์นะครับเรือพายเหมาลำเนี่ย ราคาอยู่ที่ประมาณ400บาท ถ้าเรือยนต์ประมาณ800บาทนั่งได้8คนนะฮะใช้เวลาประมาณ45นาทีในการล่องคลอง ไปเที่ยวชม การทำน้ำตาลปึกจาก ดอกมะพร้าวนะครับแล้วก็เลือกซื้อหาของไป ชิมกาแฟร้านต่างๆกาแฟรุ่นเก่ารุ่นใหม่มีหมดนะฮะก็การเดินทางนะครับสำหรับการที่จะไปเที่ยวตลาดน้ำดำเนินสะดวกก็ไป เส้นนครปฐมนะครับทางหลวงหมายเลข4นะครับก็ไปได้เส้นหนึ่งแล้วก็ไปเส้นธนบุรีปากท่อ ได้อีกเส้นหนึ่งนะครับส่วนนักท่องเที่ยวนะครับที่ต้องการจะเดินทางโดยรถสาธารณะก็สามารถที่จะไปขึ้นรถสายปรับอากาศกรุงเทพดำเนินสะดวกได้เลยที่ขนส่งสายใต้เที่ยวแรกเนี่ยออกตั้งแต่ตี 5นะใช้เวลาเดินทางประมาณ2ชั่วโมง ก็จะถึงนะฮะถ้า สนใจสอบถามรายละเอียดก็ติดต่อได้นะครับที่กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับและนั่นคือตลาดน้ำดำเนินสะดวกครับเสร็จจากตลาดน้ำครับเดี๋ยวผมไปลุยกันต่อเพราะว่านี่เป็นทริปที่ไปเที่ยวก่อนหลังจากนั้นไปดูกีฬากันนั่นคือสโมสรราชบุรีมิตรผล FC ครับ กีฬาดีของจังหวัดราชบุรีวันนี้นะครับเห็นจะไม่มีทีมใดร้อนแรงไปกว่าทีมราชันมังกรหรือว่าทีมราชบุรีมิตรผลนะครับแต่ว่าวันนี้ครับเราจะพาคุณมาเยี่ยมรังของทีมราชบุรีมิตรผลพวกเขานะครับ มีโอกาสสูงที่ได้พาชั้นขึ้นไปสู่ไทยพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าค่อนข้างสูงด้วยความพร้อมต่างๆหลายประการนะครับ พวกเขาจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่สร้างประวัติศาสตร์ได้สำเร็จด้วยการพาชั้นจากดิวิชั่น 2 สู่ดิวิชั่น 1 และไทยพรีเมียร์ลีกได้ภายในปีเดียวเช่นที่เมืองทองหนองจอกยูไนเต็ดทำได้หรือไม่น่าติดตามครับ ครับก็หลังจากที่เดินดูในเบื้องหน้าของสโมสรราชบุรีมิตรผลนะครับ ก็ถือว่าทีมราชันมังกรทีมนี้เนี่ยถ้าจะให้คะแนนนะครับก็อยู่ในระดับเกรด B อัฒจันทร์ล้อมรอบนะครับของสโมสรเนี่ยก็ถือว่า อยู่ในขั้นเกรด A ในส่วนของการจัดการทีมนะครับก็ถือว่า มีความเป็นมืออาชีพพอสมควรนะครับในเรื่องของการจัดการขายตั๋วหน้าสนามพื้นที่การตั้งบูธหน้าสเตเดียมนะครับก็ถือว่า อยู่ในระดับเกรดดิวิชั่น 1ที่พัฒนาจากดิวิชั่น 2 ขึ้นมานะฮะ ก็ถือว่าสโมสรแห่งนี้เป็นสโมสรที่กำลังเตรียมตัวที่จะพัฒนาขึ้นไปก็คาดว่าต้องใช้เวลาประมาณสัก 2 ปีถึง 3 ปีจะขึ้นไประดับมาตรฐานที่สูงกว่านี้ได้นะครับนั่นคือภาพรวมของ สโมสรราชบุรีมิตรผลนะครับหรือว่าราชันมังกรที่ผมมาเยี่ยมชมในวันนี้นะครับ